แซ่บสู่แนว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง Infinity Time นะคะ กับรายการกินสู้แนว
แซ่บสู่แนว
เอ้าแซ่บสู่แนว
เอาไหมแซ่บสู่แนว
แซ่บสู่แนว โอเคแซ่บสู่แนวเออ
Yes เจ้าซื้อว่า
ก้อยจ้า
แอลค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมากินตำกุ้งสดกันนะคะ
นี่อ่ะโชว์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 นิดนึง
โชว์ซะหน่อยสิ
อืม อันนี้ข่อยก็ตำเองเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผักก็เก็บมาจากนี่แหละริมสระอืม
สวน
ซื้อแน่ลักแน่ขอแน่ อ่ะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ กินกันเลยอ่า
กินเลย
มื้อนี้เขาก็มีผักหลายอย่างเนาะผักสลัด
อืม
ผักสลัดลักมาจากในนาคนหนึ่งค่ะ
หนูกินอย่างเดียวนะไม่กลัวนะ
เรื่องของเจ้าแล้ว มาแต่ใสคือเว้าเนอแท้
<coughs> จากนครสวรรค์จ้า
นครสวรรค์
แม่นแล้ว
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ
ปากน้ำโพ
เบยสาวนครสวรรค์ติเนี่ย
อืม
สมพ่อเว้าเนอ เอากินในอย่าเว้าหลาย อืม
เบิ้งกุ้งไหม
อืม แซ่บพี่น้อง
อืม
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 เขาว่ากินตำบักหุ่งให้แซ่บใส่ผักหลายๆ
อืม อืม ผักชีก็มีนะเนี่ย
อืม
อืม
อืมกุ้งตัวใหญ่
โอ้ย
อืม
สักหน่อยเด้อ
แกกินหางมันนั่ง อืม ไปจังไหนมาจังไหนคือได้มาอยู่ขอนแก่น
มี หางานทำ
งานหยังบัดนี้
ทำงานกับอ่า รุ่นพี่ที่รู้จัก
อืม กินไปทวงสิเด้อ <laughs> กันดีได้เนาะ
พิมพ์เลย
กินอยู่ขอบสระได้พี่น้องมื้อนี้นะ
เป็นตาแซ่บ
ใต้ก่อไผ่
โอ้ลมมันเย็นนะพี่แอล
ลมเย็นได้อยู่แต่ว่างูเขียวอย่าตกมาใส่กับพ่อ
อืม อันนี้เขาเรียกมะระอะไรพี่
มะระขี้นก เก็บมาจากไหหน้าบางนึงค่ะ
อันนี้คือผักเก็บมาจากสวนทั้งหมดเลยเด้อเนี่ย
อืม
อือหือ
บ้านเจ้าเอิ้นหยังเนี่ย
มันขม
มันกะขมตัวหมักมะระ มะระบ้านเจ้ามันหวานติ
อือหือ
ฮะอันนี้บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
ขนมจีน
หมู่บ่บ้านข่อยเอิ้นหยัง
อหย่าง
ข้าวปุ้น
ไม่เรียกข้าวปุ้นนะ
อ้าวนี่เด้มันปุ้นๆนี่เด้
อืม
<laughs> มา โอ้แซ่บเด้อพี่น้อง
อือหือ
ดึกไปทั่วทีบทั่วแดน กลิ่นจอ อืม
โอ้ย ที่เราจะไม่เผ็ดนะพี่เอาเผ็ดนะเนี่ย
พริก ยี่สิบหน่วยพี่น้อง
อืม
เบาๆ อืมมันคล้ายๆเนี่ยอ้าวขันหวานเผ็ดนะ อืม
ได้เยอะ
อืม อยู่บ้านเจ้ามีขายบ่แนวจั่งซี้ ตำบักหุ่งอ่ะ
มี มีอยู่จ้ะ
แซ่บบ่
บ่ค่อย
แซ่บคือข่อยตำบ่
โอ้ยใหญ่จำแซ่บกว่า
ว้ายบอกเป็นตาได้กินอีกอยู่ค่ะนะ
อืม
อยู่เป็นได้เนี่ย
กระถินเนี่ยใหญ่
อืม
ไปเบิ้ง
ในกระถินขึ้นที่ในห้องอะไรก็ จังใดก็ สตอเม็ดใหญ่อีหยังดอก กุ้งสดๆเด้อพี่น้องซื้อมาจากตลาดมื้อเช้านี่
อืม ข้าวเหนียวดิอ่ะ
อืมข้าวกินทีหลัง
เอาบ่
แนวตัดกำลังตัวไหนบ่จักสิ
โอ้ ค่อยกินคำหนูกินคำใหญ่นะพี่
ก้อยก็กินข้าวกับข้าวปุ้นหลายๆเออก็สิได้กินกุ้งกับตำบักหุ่งหลายๆ ก็ไม่รู้สินะ <laughs> เผื่อบ่ได้เด้อค่ะแต่เว้านางนี่กินแต่กุ้ง <laughs> มึงบ่จักตัวแล้วนะ อันบ่มีกระดาษทิชชู่บ่คะ
บดจ้ะ
อันบ่มีก็สิเรียกกินแล้วนี่ล่ะ
ใช้เสื้อใช้เสื้อน่ะ
ยืมนะ หูบ่
อืม
บักฮุงหยังต่ำแซ่บ
มาหุ้งยัง
อย่าว่าบักฮุงดิบเด้
มาหุ้งยัง
บักฮุงดำเนิน
โอ้ดำเนินของพี่แมันบอก
อย่าห้องเถอะวะ น้องก้อยนะ ห้องเพลงม่วนม่วนได้อพี่น้อง อ่ะพักผ่อนนะ
หืม
โชว์ดู
โอเคเนี่ย
หืม อีหยังก็น้ำตาอีแขนนะโอ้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 ฟง
อิหยังก็
ขออภัยเถอะค่ะ
โอ้ เดี๋ยวค่อยห้อง อี พี ต่อไป
เอาอย่างตะกึนว่าท่านเอื่อยได้นี่ มีคนถามว่า กินคักไปเนี่ยบ่อย่างอ้วน
ดูบรรยากาศเลยพี่น้อง
ยัง
กินอีหยังกะยา กินจ้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่ม กินได้ที่เรากินไปโหลดพี่น้อง
อืม
มันร้อนไปเลย
อู้ กินได้เป็นสาสูตรสาใส่
อย่า แต่เนี่ย แต่เนี่ยห่วย
ไม่เนาะ
ต้องแต่กินเนาะ
ยอดลูกกูจะเลื่อนน้องก็ได้
คืออะไรอ่ะได้ลื่น
ได้เรือน ได้เปรียบ
แต่ว่า อ๋อ
อืม
บัว
จักบอบ่บอล่ะกุ้งกูกินน้ำกับบ่ท่าน บ่ได้ว่าหยังกินโลด
คลิปหน้าเจ้าอยากเบิ่งคอยกินนี่ยังกัน
อืม
คอมเมนต์เลย
อยากให้ อยากให้อยากให้เฮากินอีหยังพากินอีหยังกะ
คอมเมนต์
แนะนำมาได้เด้อค่ะ
อืม
อยากเห็นผู้สาวกินอีหยังผู้สาวกินหยังก็แซ่บเบิดล่ะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งหุ่นเอา
อืม
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง
น้ำหูน้ำดังไหลเลย
ขี้มูก น้ำดังพะนะพี่น้อง <laughs> อีหยังเกาะมันจะใส่เกาะ มันจะใส่เกาะ อีหยังเกาะ เฮ้อ
หืม
เว้าเนี่ย
มันจะใส่เนาะ
Where are you from?
นครสวรรค์
เออฮะละ นครสวรรค์ มาถามสิเอ่ยมันจะใส่
มันจะใส่
มันแต่พี่มูน
แปลว่าที่ไหนเนาะ
พี่มูนมั่งสาหาร อุบลราชธานี
อืม อยากไปสาวอุบลมาเนี่ย
แมน
ข้างงางขับงางแน่ได้ละ
เสียงทวงสัญญา โอ้ขอลองบ่ได้ดอกพี่น้องเพชรลาย สาวอุบลล่อหลักเด้ดี มาอยู่ขอนแก่นโดนไป ฮะล่ะ
หืม
โตมาอยู่ขอนแก่นโดนไป หัวเห็นยัง <laughs> ฮี่พะนะ
ตั้งแต่มาอยู่ข่อยไม่เคยด้นเทียเลย
มาบ่ทันฮอดขอนแก่นว่ะ บอกเป็นได้ๆเด้เดี๋ยวเพื่อนเอ้ยยะ คือกันละล่ะ เอื้อยก็มาอยู่ขอนแก่นโดนแล้ว
โดนแล้วบ่
โดนแน่บ่โดนแน่ โอ้จักกูพากูเอาอย่างน้องสู
เออ
อีหยัง
คอนเฟก กล่องละสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
เออ
เพ่มเพ่ม
กล่องละสามสิบห้าบาท
อีอันนี้ตะทุนมันก็บ่ได้
สามกล่องร้อยนะคะ
เออเนี่ยแหละเลี้ยวๆนี่แหละ
อร่อยมาก
อีหล่าเอ้ย
มันเผ็ดนะมันก็บอกไม่รู้
เอาไหมไหมไหมคัดมา action
คอนเฟกนะคะกล่องละสามสิบห้าบาทนะคะ สามกล่องร้อยคืออร่อยมากนะคะ
ซื้อไซส์บ่เนี่ย
สั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้
อืม
ช็อป Shopee ก็มีแล้วนะตอนนี้
อ้าวเข้า Shopee ด้วยนะคะนี่ อืม ขายไม่เด้อ อันนี้นะคะ เป็นคอนเฟกนะคะ เนยหอมเบเกอรี่ขอนแก่นนี่สั่งได้แล้วนะคะกล่องละสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยค่ะอร่อยด้วยนะคะหอมหวานมันกรอบนะ
ว้า
สั่งได้เลย
ขาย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 อีกขายอีก
ฮะ
ขายอีกขายอีกขายขายไป
เดี๋ยวเจ้าใหญ่ใหญ่กินกุ้งหมดแล้วมัน เจ้ามากินบักซีเทียบ อุ้ย จะขอโทษ <laughs> ยัก ยักอายก็
กุลสตรีเมืองสองแควพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้มาเป็นไพ่ ติดต่อได้
โสดเด้อนี่
อืม
เออ
ข่อยกระโสดพี่น้อง ลูกหนึ่งผัวบ่ได้นับ
โอ้ ไอ้ยะ
โสดโสด กินปะนี่มันก็ต้องโสดล่ะ กินหลายปะนี่เขาเลี้ยงบ่ไหวดอก มื้อรุ่นเฮาสิกินหยังหึ มื้อรุ่นเฮาสิกินหยัง หาแนวกินไว้ปะ พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ
ลาบก้อย
นะหากินอีหยัง
สดน้ำหน่อย
เสียงเสียงมีเสียงมีเสียง ว่าล่ะ
แซ่บ
โอ้ ไทยนครสวรรค์กินตำหุงสดน้ำพร้อม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีหลอดดูดได้ด้วย
จ้า
คลิปหน้า โปรดิวเซอร์เขาเขาบอกเขาจะกินล็อบสเตอร์วะ
ว้าย lobster วะติ แม่น่ะ
แมนกว่า
กินปลาสมก็ได้
หืม
ปลาสม
ก้อยก้อย กินก้อย
กินก้อย
กินปลาสมซะ ปลาสมน่ะ
อืม
ปลาสมที่บ่ได้แปลว่าปลาสมอ่ะ
แปลว่าอย่าง
ที่มันเนื้อสีสมๆมีมันแทรกหั้นนะ
โอ้ปลาแซลมอนน่ะ
อ๋อ
เออ อืม
ปลาแซลมอน
อืม
อีลีบ่
ยังแต่ในทัวร์เหรอบัดนี้เปิดเปิดเปิดอันนั้นล่ะ
บ่เนี่ย คอนเฟกมาแก้เผ็ด
เดี๋ยว
มาอย่าเจ้าแกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวแล้วเหรอบ่มีของหวานของหยังกินเหรอ
มีแตงมีแตง แตงโมบ่
หมากไหม้หมากหยังก็เอามากินทำไม โอ้พี่น้อง
เนี่ย
เบิ่งเม็ดมะม่วง อืม
บักม่วง อืม อืมแก้เผ็ด
สั่งได้เนอะ โอ้ย เอามาทายเลย กุ้ง แต่สอนมัน
ขายออกบ่น้อบัดเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยขี้ดังโอ้ยขี้โง่โอ้เออเดี๋ยวใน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  โอ้ สาวนครสวรรค์พี่น้อง สาวนครสวรรค์หนูมาจากนครสวรรค์
อืม
หมู่บ้านพี่น้อง เพิ่นมาจมว่าพี่แอลพี่แอล หนูพักนี้ไม่รู้เป็นอะไร กินอะไรไม่ค่อยได้พะนะ กินได้ไปบ่เนี่ย
เอาโคโค่
จักบ่ได้สิเชื่อเพิ่น
คอนเฟกไหม
เบิดแล้วปิดคลิปมันไม่น่ากินแล้ว ยังบ่อิ่มอีกนะ สะออนเสียงดูดพี่น้องจบจับจบจับจบจับ ตาดูดข้าวปุ้นยังปานนี้ <laughs> ว้า
อืม
อยู่ไปบัดนะ
ดูอยู่
ฮะ
ดู
เป็นตะแล้วบ่
เดี๋ยว
ย่อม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 ผู้สาวนครสวรรค์
แซ่บบ่
เออคอยเพชรพี่น้อง เหลือใจพี่น้องมือต่อมือมิตรผู้ชายโทรมาหามาหาหอดบ้านบ่ให้มาบ่ให้มากับพากันมา มือละสามเจ้าสี่เจ้า แบทเอ้ยเคอรี่เอ้ย ดี เอช แอล เอ้ยไปซนี่เอ้ย เอาล่ะล่ะ ให้เหลือหลักฐานแน่ว่าเฮากินหยังมื้อนี้นะ
มันแซ่บ
น้องข่อยกินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่ม
นี่เดี๋ยวเราจะมี
ไม่หยัง
การร้องเพลงเนาะ
อืม
cover เพลง
อืม
โดยบายก้อย
หาฟังเด้อพี่น้องน้ำตาอีแข่ <laughs> น้ำตาอีแข่น้องก้อยเห็นมาเป็นผู้ทายทอด มีเอียปักมีหยังกระเตรียมไว้ สำลีหมอนก็เตรียมไว้ หยุดบ่ได้และล่ะดาวมันลุ่งมันจะพุ่งหมดละ test test ทดสอบขอขอขอแอคโคขึ้นหน่อยนึง ทดสอบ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 โอเค
โล test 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 โอเคได้ได้ได้
มี intro ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองสดเลยนะ
อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวก่อนสิลอง ซูบารุอวอร์ดชุ่มทางเสียงทอง ไม่ทองคำ เอ่อยังไง The Masked Singer ยังบ่เคยไปจากหมองหมองนี้ที่แรก ฟังเลย เอาเสียงตัวคือขึ้นนกแต่
มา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  จระเข้มารังน้ำตาเวลากินเหยื่อเป็นธรรมชาติเรือเชื่อร้องไห้ไปแล้วกิน เหยื่อไป พอก่อนพอกัน อีพีหน้าอีพีหน้า
ชื่อชื่อชื่อเพลงอะไรนะชื่อชื่อเพลงอะไรได้
น้ำตา
น้ำตาอีแข
ภาษา ภาษาไทยหน่อยแปลว่า
น้ำตาจระเข้อืม
อ๋อ
น้ำตาอีแขเจ้าน้ำตาอีแข
ประวัติว่ายังไงนะเพลงเนี้ยที่บอกว่าจะจะได้ไปเป็นอะไรนะเขาเรียกนักร้องเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยยังไงนะประวัติเป็นยังไงนะ
อ๋อ ที่บ้านแถวแถวบ้านใช่ไหมเขามีวงดนตรี
อืม อ่า
อืม แล้วคราวนี้เราอยากเป็นนักร้องแล้วเราไปร้องเพลงให้หลานฟังเพลงนี้แหละน้ำตาจระเข้
อ่า อืม
แล้วเราก็ไปร้องให้หลานฟังหลานบอกเพราะเพราะเพราะเองไปร้องให้หมอฟังเลย
อืม
แล้วหมอแกทำวงดนตรีไงอืมเป็นวง
อืม
music อะไรเงี้ย ไอเราก็ไปที่คลินิกเลยคลินิกคนเต็มเลย
อืม
แล้วก็บอกว่า หมอ หนูมาสมัครห้องเพลงฮาบอแล้วบอกอ้าวลงห้องร้องเพลงนี่ละก้อยเลยร้องเพลงน้ำตาไปปุ๊บเขาบอกพอ <laughs> เขาบอกนักร้องเขาเต็มแล้ว <laughs> แล้วก็ใช้เพลงนี้แหละทำมาหากิน
อืม โอ้ยม่วนหลายพี่น้อง
อยากฟังเพลงอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวให้ฟัง
อืม น้องไหนเบิดจูเพลง
อันนี้แค่
โอ้
เพลงภาษาไทยก็ร้องได้นะ
ฮะ
เพลงภาษาไทย
ภาษาไทย
อย่าเพลงไทยเพลงไทย
เพลงไทย อ่ะ
Yes sir
อ่ะลองบ่ลองบ่
ร้องร้องไงนะ
อื
บอกกับฉันได้ไหม
มนะนะ อ่ะอ่ะอ่ะอืม
ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบเนี่ย
ได้ได้ได้
สักเพลงสักเพลง
อันนี้ลองเลยบอ โอ้
พี่แอลบอกด้วยว่าติดต่อได้นะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออมีงาน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้เออใต้ล่างนะ
งานบุญ
อืม
งานบวช
อืม
งานแต่ง
อ่า
ขึ้นบ้านใหม่ยกเสาเอกยกเสาโท งานหยังกะยาว่าจะมีกินฟรีเชิญเฮาสองคนได้ค่ะ บ่ได้ว่าสิไปร้องเพลงเด้อ
วันนี้ก็ต้องวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ใครอยากให้เรากินอะไรนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างมาได้เลยเพราะเราจะจัดหามาให้กินได้อย่างเต็มที่แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด
ค่ะ ใช่
อืม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
จักจูบไพ่มาติ เขาแล่นต่ำกันแล่นนี้นะ
ปิดเลยเองมาพอแล้วอิ่ม